สวัสดีครับ อยู่กับผม icezysocool อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับไอซ์ก็ได้รับเคสให้มาช่วยเหลือสุนัขจรจัดตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งน้องเนี่ยป่วยด้วยอาการอ่าลูกอัณฑะโตนะครับ ไอซ์ก็คาดว่าน่าจะเป็นอาการไส้เลื่อนนะครับ หรือไม่ก็เป็นเกี่ยวกับต่อมลูกหมากนะครับ ก็ต้องไปโรงพยาบาลกันอีกทีนะครับ ไอซ์ก็มีหน้าที่คอยจับแล้วก็คอยควบคุมน้องไม่ให้น้องดิ้นนะครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้น้องก็อยู่ข้างนอกแล้ว แล้วก็อีกเดี๋ยวหนึ่งไอซ์ก็จะต้องไปเตรียมตัวแล้วนะครับผม จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปชมอาการของน้องหมาตัวนั้นเลยครับ อย่าบังกล้องดิ เออ นี่นะครับ ก็เป็นน้องหมาที่ป่วยด้วยอาการลูกอัณฑะโตนะครับ เดี๋ยวให้เห็นชัดอีกหน่อย มันมืดนะครับ อ่า ตัวนี้มีชื่อว่าน้องบุญรอดนะครับ จริงๆเขาใส่เหล็กที่ขาด้วย เพราะว่าเขาเคยถูกรถเหยียบมานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ไอซ์เนี่ยต้องพาน้องบุญรอดไปโรงพยาบาลนะครับ เพื่อตรวจดูอาการเองนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ไปให้กำลังใจน้องบุญรอดกันด้วยนะครับ นี่นะครับ อาการก็ค่อนข้างจะแย่นะครับ คือลูกอัณฑะบวมมาก แล้วเหมือนจะเจ็บด้วย ขานี่สั่นระริกเลยนะครับ แล้วก่อนหน้านี้น้องมีอาการอ้วกนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะต้องผ่าตัดหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอดูอาการต่อไป แต่ผมว่ายังไงก็น่าน่าจะต้องผ่านะครับ เพราะอาการแย่แย่พอสมควรเลย คือน้องซึมด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนกับขาเนี่ยงอไม่ได้แล้วนะครับ วางขาไม่ได้ เจ็บมาก พอวางปุ๊บเขาก็จะกลับยกกลับขึ้นมาอีกนะครับ ก็ต้องรอดูอาการต่อไปนะครับ ครับ ตอนนี้ไอซ์ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้น้องบุญรอดนอนโรงพยาบาลนะครับ อาการหนักมากๆ คือน้องเนี่ยไม่สามารถปัสสาวะได้เองนะครับ เนื่องจากว่าอวัยวะเพศเขาเนี่ยบวมมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้หมอก็ให้เหมือนกับนอนโรงพยาบาลแล้วก็เจาะเอาปัสสาวะออกให้แล้วนะครับ ส่วนจะต้องผ่าตัดยังไงเนี่ย อันนี้เดี๋ยวไอซ์จะรออัปเดตอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะให้กำลังใจน้องบุญรอด หรืออยากจะโอนเงินช่วยน้องบุญรอดนะครับ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ วันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ไอซ์ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ